ออกนอกทาง รู้ตัวแล้วกลับเข้าทาง ไม่ช้าก็เข้มแข็ง อยู่บนเส้นทางดีๆ อยากแก้ปัญหา แต่ยักแย่ยักยัน ไม่กล้าตัดสินใจลงมือ จะเปลี่ยนนิสัยอย่างไรได้ ตกลงกับตัวเองว่า ชีวิตนี้ สุดท้ายเราจะเอาจิตดีๆ จิตดีๆ คือจิตที่กล้าทำ และกล้ารับผิดชอบกับผลงานของตัวเอง จิตดีๆ มีการเตรียมใจไว้ล่วงหน้าว่า ถ้าผิดขึ้นมา เราจะแก้ให้ถูกนะ จิตดีๆ มีความชิน ความเย็น ความคล่อง ที่จะแก้ปัญหาทุกวัน ไม่ใช่วันไหนเจอปัญหาแล้วดิ้นไปดิ้นมา เราร้อนเป็นทุกข์ จิตดีๆ รู้จังหวะเดินหน้าลุยต่อ รู้จังหวะเว้นวรรคพักผ่อน ไม่ใช่ทำมันทั้งวัน กังวลมันทั้งปี จิตดีๆ เห็นจริงว่าผิดพลาดแล้วแก้ไขแต่ละครั้ง ช่วยเพิ่มเซนส์ในการตัดสินใจในครั้งต่อๆไป ทั้งความรอบคอบ ทั้งความรู้สึกว่าอะไรใช่ อะไรไม่เอา ส่วนจิตเสียๆ คือจิตที่สะสมของเน่าเสีย ด้วยการปล่อยปละละเลยอะไรดีๆ มาทั้งชีวิต มีกิจที่น่าทำแล้วไม่ทำ หรือต้องทำแล้วไม่ทำ วันสุดท้ายถึงรู้ตัวชัดๆว่า มันค้างคา มันไม่สุด มันไม่จบ มันคาราคาซัง มันไม่เด็ดเดี่ยวที่จะก้าวต่อ มันไม่มีกำลังใจ มันไม่พร้อมจะตาย มันไม่รู้ว่าจะต้องไปฝืนใจรับผิดชอบกับจิตเสียๆของตัวเองอย่างไรอีก และถ้าหากว่าจิตมันเสียไปแล้ว ก็ให้ใช้วันนี้เริ่มนับหนึ่ง อย่าผลัดไปวันพรุ่งนี้อีก